วันนี้เรามาทำผัดวุ้นเส้นเต้าหู้ยี้แดงสูตรกวางตุ้งของที่บ้านกันค่ะ สามารถทานได้ทั้งเป็นเจและไม่เจหรือมังสวิรัตินะคะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเราก็สามารถทำทานที่บ้านได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อผักที่ตลาดเกษตรกรหน้าเกษตรอำเภอกันก่อนค่ะ ว่าจะหาซื้อผักกวางตุ้ง แต่วันนี้ไม่มีเป็นผักกาดขาวแทนก็ได้ค่ะ ผักอินทรีย์ถูกๆเลยนะคะ กำละสิบบาทค่ะ ได้ผักแล้วปากลับบ้านกันค่ะ มาล้างผักกันก่อนนะคะ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แช่ผักสักประมาณสิบนาที เพื่อฆ่าไข่พยาธิที่อาจจะติดมากับดินกับผักนี่นะคะ แล้วล้างน้ำสะอาดต่ออีกหนึ่งน้ำนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ก่อนไปซื้อผักนะคะ เราได้แช่เห็ดหอม ฟองเต้าหู้ แล้วก็วุ้นเส้นไว้นะคะ เขาจะได้นิ่มกลับมาเราจะได้ผัดได้พอดีเลยค่ะ วุ้นเส้นนี้เราใช้วุ้นเส้นแบบไม่ฟอกสีขนาด สี่สิบ กรัม หนึ่งห่อนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ให้นิ่มค่ะ ฟองเต้าหู้เราเลือกใช้ที่เหนียวนุ่มไม่เหม็นหืน สักประมาณ สามถึงสี่ เส้นค่ะ แล้วนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารต่อนะคะ หลังจากนิ่มแล้วเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำค่ะ เห็ดหอมเราใช้สองดอกใหญ่นะคะ เมื่อนิ่มแล้วนำขึ้นจากน้ำแล้วก็มาบีบน้ำออก หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ มาหั่นผักกาดขาวต่อกันค่ะ ขนาดชิ้นพอดีพอคำค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอสเต้าหู้ยี้กันค่ะ มีเต้าหู้ยี้แดงสองก้อน น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะครึ่ง เทใส่เลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ทั้งเครื่องผัดและน้ำซอสเต้าหู้ยี้พร้อมแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นขอเอาเห็ดหอมฟองเต้าหู้ผักกาดขาวไปผัดให้หอมก่อนค่ะ ตักพักใส่จานไว้ค่ะ เอามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนะคะ แล้วเทซอสเต้าหู้ยี้ลงไปในกระทะนะคะ ผัดให้หอม จากนั้นใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วกะว่าพอให้วุ้นเส้นนิ่ม รอน้ำเดือดแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ตามด้วยฟองเต้าหู้ แล้วก็เห็ดหอม ผัดพอให้น้ำซอสเต้าหู้ยี้เข้าในเนื้อ แล้วใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วหรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำซอสเต้าหู้ยี้เข้าในส่วนผสม พอเข้ากันดีนะคะ ปิดไฟตักใส่จานได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นเต้าหู้ยี้แดง สูตรกวางตุ้งของที่บ้านค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ รสชาติไม่เข้มข้น ไม่จัดจ้าน แต่จะกลมกล่อมโดยเค็มนำ หวานเล็กน้อย จะทานผัดวุ้นเส้นเปล่าๆแบบนี้ หรือจะทานกับข้าวสวย หรือจะทานกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ เป็นเมนูอร่อยๆที่ทำได้ไม่ยาก ลองทำกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ